สวัสดีครับ สงครามยูเครนนี้เข้าสู่วันที่ สองร้อยสี่สิบสอง สถานการณ์เมืองเคอร์ซอนก็ถูกจับตามอง หลังจากที่รัสเซียนี้ประกาศผนวกเคอร์ซอนเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียแบบฝ่ายเดียวเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ดูเหมือนว่ารัสเซียจะเข้ามาจัดการเมืองเคอร์ซอนประหนึ่งว่าเป็นประเทศของตัวเอง ทำให้ยูเครนผู้ถูกบุกรุกมาตั้งแต่ที่แรก ตอนนี้ยูเครนเนี่ยต้องการทวงดินแดนคืน กลายเป็นผู้บุกรุกอย่างคาดไม่ถึงทีเดียวนะครับ รัสเซียได้ประกาศให้ผู้คนในเคอร์ซอนนี้อพยพ เพราะว่าการต่อสู้กับยูเครนกำลังเข้มข้น ตอนนี้รัสเซียกล่าวว่าสามารถต้านทานการบุกของยูเครนนี้เอาไว้ได้ และสิ่งที่น่าสนใจคือ รัสเซียนี่กล่าวว่ายูเครนมีแผนใช้ Dirty Bomb เพื่อโยนความผิดให้กับรัสเซีย ซึ่งเรื่องนี้ยูเครนก็ปฏิเสธพร้อมบอกว่ามีแต่รัสเซียเท่านั้นที่จะทำแบบนั้นได้ ก่อนอื่นมาดูว่า Dirty Bomb หรือว่าระเบิดสกปรกนี่มันเป็นอย่างไรนะครับ มันก็คือการกระจายรังสีที่มีผลกับมนุษย์ สิ่งแวดล้อม และก็สภาพแวดล้อม Dirty Bomb นี่มันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ที่การทำงานจะเป็นการแตกตัวของอะตอมในธาตุโดยตรง แต่ว่า Dirty Bomb เนี่ยอาจจะมีการนำกากนิวเคลียร์หรือว่ากากกัมมันตภาพรังสีใส่เข้าไปในตัวของระเบิด แล้วก็จุดชนวนด้วยดินระเบิดแรงสูงทั่วไป จุดประสงค์คือต้องการให้มีกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนบริเวณที่มันระเบิด อันนี้ขอย้ำว่า Dirty Bomb เนี่ยมันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ แต่ว่าเป็นแค่ระเบิดที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีเท่านั้นนะครับ ถ้าโดน Dirty Bomb แล้วจะเป็นอย่างไร อาจจะมีผลกับมนุษย์ในแง่ความเจ็บป่วยจากกัมมันตภาพ เกิดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้อในการดำรงชีวิตอยู่ตรงนั้น มันก็สร้างผลกระทบเป็นบริเวณกว้างในประมาณหนึ่งนะครับ ถามว่าใครสามารถทำ Dirty Bomb ได้บ้าง ก็คือคนที่มีกากนิวเคลียร์ที่ใช้แล้ว แต่ว่ากากยังมีรังสีอยู่ นั่นเท่ากับว่าไม่ใช่มีแต่รัสเซียเท่านั้นที่ทำได้ ประเทศหรือว่าใครก็ตามนะครับ ที่มีกากนิวเคลียร์หรือว่าธาตุกัมมันตภาพรังสี ก็สามารถทำ Dirty Bomb ได้ เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน เกาหลีเหนือ แล้วก็อีกหลายประเทศเนี่ยก็สามารถทำ Dirty Bomb ได้ ยูเครนก็ทำได้ นั่นคือความจริงนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ไม่ใช่ดินระเบิดแรงสูงที่มีการจุดชนวนด้วยไฟเหมือนกับระเบิดทั่วไป ระเบิดนิวเคลียร์ทำงานได้ด้วยการยิงอนุภาคเข้าไปในอะตอมของธาตุ ไม่ว่าจะเป็นยูเรเนียม พลูโตเนียม จนอะตอมของธาตุนี้แตกออก แล้วก็เพิ่มจำนวนนะครับ จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ จากสี่เป็นแปด จนทวีคูณ และการแตกตัวของอะตอมแล้วก็แยกตัวเพิ่มขึ้น มันก็จะเกิดพลังงานความร้อนมหาศาลจากการแยกตัว นอกจากความร้อนแล้วนะครับ สิ่งที่ได้คือรังสีเข้มข้น ซึ่งก็มีผลกับสิ่งมีชีวิต ธาตุหนึ่งกิโลกรัม สามารถทำลายล้างได้หนึ่งตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เหมือนกับความร้อนจากดวงอาทิตย์ อันนี้แอดมินพยายามอธิบายง่ายๆ ไม่พูดถึงอิเล็กตรอน เพราะว่ามันซับซ้อนมากไป อันนี้ต้องการอธิบายแค่ว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยต่างจากระเบิดดินดำที่ทั่วไป และผลที่จะได้รับจากระเบิดนิวเคลียร์นอกจากความเสียหายแล้วก็จะได้รับรังสีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตด้วยนั่นคือความน่ากลัวของระเบิดนิวเคลียร์ยิ่งปัจจุบันนะครับระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยถูกพัฒนาให้มีอานุภาพรุนแรงขึ้นผลกระทบมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเราอาจได้ยินคำว่านิวเคลียร์ล้างโลกมันก็จะล้างด้วยกัมมันตภาพรังสีที่มันปนเปื้อนกระจายไปทั่วโลกจนเป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตนี่แหละครับ รัสเซียออกมาประโคมข่าวว่ายูเครนเนี่ยมีแผนใช้ Dirty Bomb หรือว่าระเบิดปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีในเมืองเคอร์ซอนจนรัสเซียนี้ต้องประกาศอพยพคนนะครับ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนเรื่องนี้มันก็มีคำเตือนจากตะวันตกเหมือนกันว่ารัสเซียก็มีแผนใช้นิวเคลียร์ทางยุทธวิธีหรือระเบิดเคมีระเบิดชีวภาพในยูเครนนี่เหมือนกันรัสเซียก็เลยออกมาพูดว่ายูเครนเนี่ยก็มีแผนใช้ Dirty Bomb บ้างสรุปถ้าเกิดมีการใช้ขึ้นมาจริงๆนะครับไม่มีใครรับว่าเป็นคนทำนี่แน่นอนก็จะโทษกันไปโทษกันมาโดยเฉพาะกับฝ่ายรัสเซียซึ่งก็ออกแนวแถมาตลอดนี้อยู่แล้วนะครับ มาบุกยูเครนรัสเซียบอกว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะครับไม่ใช่สงครามทำลายบ้านเรือนของประชาชนโรงเรียนโรงพยาบาลรัสเซียบอกว่าไม่ได้ทำรัสเซียจะโจมตีที่มั่นทางการทหารนี้เท่านั้นแล้วที่มันพังๆอยู่ตอนนี้ใครเป็นคนทำแล้วครับสังหารประชาชนรัสเซียก็บอกไม่ได้ทำยูเครนนี้จัดฉากใส่ร้ายใช้โดรนของอิหร่านอิหร่านบอกว่าไม่ได้ขายให้กับรัสเซียรัสเซียบอกว่าบินโดรนของอิหร่านนี่ไม่เป็นแล้วโดรนนี่เป็นของใครสรุปแล้วเป็นโดรนผีนะครับ และแน่นอนในครั้งนี้ถ้ามีการใช้ Dirty Bomb รัสเซียก็จะบอกว่าไม่ได้ทำแน่ๆและต่อจากนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นระเบิดผีไม่มีเจ้าของต่อจากโดรนผีก็เป็นไปได้แอดมินฝากกดติดตามช่องนี้แล้วก็ช่องสำรอง Mix News ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการ support แอดมินจากฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการล้มช่องขอบคุณครับ